Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่น่าใช้ยังไงนะฮะ วันนี้นะครับโอจะพามากับเจ้าตัวนี้นะครับ Ford เจ้าตัว ดี บี แอล นะครับ ตัว Wildtrak นะครับขับสี่นะครับ อันนี้เราจะบอกเลยนะรถหาค่อนข้างยากนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับตัวนี้ขับสี่เจ้าตระกูลกระบะเนี่ยลูกค้าหากันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วน่าใช้มันดียังไงนะครับ ต้องลองตามมาเลยนะครับผมผมมาบอกค่าตัวนิดนึงก่อนนะครับ ค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับผมพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในช่องโอนะฮะ อ่า ค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โอจัดหนักๆให้นะครับ เจ้าตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับขับสี่นะ ส่วนลดไปเลยนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมอือหือน่าน่าใช้จริงๆนะครับน่าใช้น่าลองน่าลิ้มลองนะฮะ ตัวนี้นะครับโอจะเกินเกินอีกนิดนึงนะครับ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ถึงนะครับหกปีไปเลยนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับ ก็คือจะจัดได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม เจ้าตระกูล ดี บี แอล Wildtrak ของคันนี้นะครับ นี่เลยฮะ ตามผมมาเลยครับว่าเจ้าตัวนี้ครับมันน่าใช้ยังไงนะครับ อ่า ก็ขอสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับเป็นทางการอีกรอบนะครับในช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับ ก่อนรับชมคลิปเต็มๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแหมตอนนี้นะครับ มีผู้ชมติดตามโอเนี่ยประมาณที่ประมาณไม่ถึงหกร้อยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับแหมช่วยดันช่องนะครับ มีคนรู้จงรู้จักแนะนำครับออกรถฟอร์ดก็ได้ค่าแนะนำพิเศษเพิ่มเติมกันครับ ห้าพัน บาทนะครับ ยิ่งมาจากช่องโอเดี๋ยวจัดพิเศษให้เลย นี่ครับเจ้า Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ เอ ที นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสองงวดนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะ ซึ่งเราจัดพิเศษให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่เลยออกมาไล่ตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับ โอ้โห กระจังหน้านะครับแนวสปอร์ตมากนะครับ จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ตาลูกแก้วแล้วนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้แล้วนะครับผม กับกระจังหน้านะครับ สีเทากาไฟนะฮะ สวยๆไปเลยนะครับ ความปลอดภัยมาเต็มอยู่แล้วครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ขับสี่ของเรา กันชนหน้าครับ ลูกค้าสังเกตไหมครับเดิมๆโรงงานเนี่ยจะเป็นตัว H นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มากับแข้งด้านล่างนะฮะ รู้สึกว่าเจ้านี้จะมีแข้งเพิ่มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูให้ฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเนี่ยแข้ง บวกเพิ่มห้าพันบาทครับ ลูกค้าจัดกับโอเดี๋ยวดูพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวฟรีให้ไปเลยป่ะจัดหนักๆให้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีลากจูงด้านหน้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับล้อเดิมๆโรงงานนะครับ จะเป็นของกู๊ดเยียร์นะครับ ก็คือจะเป็นขอบสิบแปดนะครับผมสองห้าห้าทับหกห้า สิบแปดนะครับ โอเคตัวนี้นะครับ มาจากปีกนกขนาดใหญ่นะครับ เพิ่มความมั่นคงแข็งแรงนะครับเวลาเข้าโค้งนะฮะ นี่เลยครับ เจ้า Wildtrak นะครับ จะเป็น bi-turbo นะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับ โอ้โห เกียร์สิบ speed แล้วนะครับ ตัวนี้แรงบิดเขามหาศาลครับผมห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จะมีแจมเห็นไหมครับนี่ครับแจม สี ดำด้านขนาดใหญ่นะครับตัดกับสีตัวรถนะครับ ยาวมาเลยนะครับผม ยาวมากับหูช้างขนาดใหญ่นะครับ สีเทากาไฟนะครับพร้อมกล้องรอบคันนะครับ นี่นะฮะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบของเขานะครับ ระบบ My Sport มาให้เรียบร้อย พิเศษครับนี่ครับเห็นไหมพอเปิดประตูนิดนึงนะครับ จะมีระบบไฟส่องให้ด้วย ส่องสว่างสวยงามนะครับ เป็น smart keyless ให้แล้วนะครับ กุญแจเขาสวยมากมากนะฮะ อันนี้ลูกค้ามาจับจองได้นะครับ เน้นกระบะเน้นใช้งานแนวเรียบหรูนะครับ นี่ครับเป็น smart keyless แล้ว ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับผม rack หลังคามากับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ อันนี้ rack หลังคาขนาดใหญ่เลยนะฮะ นี่ครับ พร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่พร้อมกันลื่นนะครับ นี่เลย อ่าในส่วนของสีเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นสี Luck Yellow นะครับ เป็นสีเอกลักษณ์พิเศษของ Ford Wildtrak กันนะฮะ ลูกค้าชอบใช้กันนะครับผมสีนี้ เซนเซอร์หน้าโอไล่ไปแล้วเนาะ นี่ครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ยางขนาดแบบว่าพรีเมียมนะครับ เท่ากันอย่างที่โอเกริ่นไปนะฮะโช้คนะครับผม โช้คของเจ้าตัวนี้จะเป็นโช้คอยู่นอกแคสซีนะครับ เวลาคุณลูกคงลูกค้านะครับ เข้าโค้งเข้าโค้งก็ได้สมรรถนะที่ดีมากนะครับ แล้วก็แหนบมีถึงสี่ชิ้นครับนี่ครับโอซูมให้ดูเลยนี่ครับ มันทักบรรทุกได้หนักมากนะครับ ถึง หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ อันนี้ฟอร์ดเคมาแล้วนะครับ กระบะ liner เดิมๆโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ครับเพิ่มการเวลาลูกค้าขนสัมภาระนะครับ ปีนง่ายครับไม่ต้องมาปีนที่ล้อนะ โอ้โหถือว่าดีเลยนะครับคันนี้ อันตรายนะลูกค้าบางรุ่นไม่มีตรงนี้นะครับ มันก็จะปีนที่ล้อมันก็จะเด้งออกขึ้นมา ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับผม นี่เลยฮะด้านท้ายนะครับ จะมีสัญลักษณ์ขับสี่อยู่นะครับสี่คูณสี่นะครับผม อ๋อแล้วก็ตัว ไฟท้ายนะครับ จะมีระบบ My Sport เตือนกันชนถอยหลังให้ด้วย อันนี้โอแจ้งทุกคลิปนะครับ บอกว่ามันน่าใช้นะครับ ส่วนลดโหหนักหน่วงจริง ถอยเตือนให้ด้วยเบรกให้ด้วยครับ เพราะเพราะว่าจะทำงานคู่เซ็นเซอร์นะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วจะมีคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับ สวยๆเลย อักษร Ranger นะครับ จะปั๊มนูนลงไปนะฮะอยู่ที่คุณลูกค้าชอบนะครับ ว่าจะใส่อะคริลิกเพิ่มเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ครับกล้องถอยหลังนะครับมา เก็บไว้ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับ อ่าอย่างที่โอเกริ่นไปนะครับ เพราะตัวนี้นะครับ มันก็จะมี ช่องต่อสายไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับโอ้โห คุณลูกค้าไปคงแคมปิ้งแคมปิ้งนะครับ กระบะ liner นี่มาจากของแท้ของ Ford อยู่แล้วนะครับ อันนี้มาจากเดิมๆโรงงานเลย ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ โอ้โห นี่ครับ roll bar ขนาดใหญ่นะครับ ของตระกูล Wildtrak นะครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดบางเคสเนี่ย ถ้าเป็น top up เป็นรุ่น Stormtrak ที่โอรีวิวไปเนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้เนาะแต่ในส่วนตรงนี้ลูกค้าบางเคสชอบมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราขนสัมภาระเนี่ยมันสามารถมัดเชือกตรงนี้ได้ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ นี่ฮะ เสาอากาศครับวันส่งมอบลูกค้านี่จะมีเสาโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบครับ ลูกค้าไม่อยากให้มีเสาก็แค่เอาคลิปฉลามใส่เข้าไปครับโอจัดการให้ได้แน่นอนนะครับผม ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับจะเป็นสีโทนสีดำไปนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ส่องสว่างมากคุณลูกค้าครับ นี่ครับที่แขวนทรงแขวนเสื้อนะฮะ เอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak เนี่ยนะครับนี่ฮะ มันก็จะมีดิ้นได้นะครับสีเหลืองนะครับ ปักกับตัวเบาะเลยนะครับผม ISOFIX มีเรียบร้อยนะครับ เดินทางในครอบครัวได้ง่ายดายนะครับโอ้โหนี่ครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยนะครับ ดึงไม่ดึงง่ายมากครับ คุณลูกค้าใช้งานแบบว่าดีมากได้เลยนะฮะ แอร์หลังครับ เราสามารถปรับจากคอนโซลด้านหน้าตรงฟิง โฟร์ เอ ได้นะครับขนาดสิบสอง นิ้วเนาะ แล้วก็จะมาแอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับ การต่อไฟนี่มีทุกขนาดนะครับ นี่ฮะ อันนี้เดิมๆที่ความชอบ อยากแต่งตรงไหนเพิ่มบอกได้ครับ ซองใส่เอกสารเอกสารนะครับอืม ใหญ่ครับ ใส่เอกสารได้เยอะมากนะครับผมบอกได้เลยฮะ นี่ครับในส่วนของที่ผู้ขับขี่นะครับ เบาะไฟฟ้าแล้วครับมีตัวดุลหลังครับแหมเดินทางไกลๆไม่ต้องกลัวเมื่อยนะครับ เบาะนี่ก็ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับ จะมีคำว่า Wildtrak ตรงนี้ด้วยนะครับ บ่งบอกชื่อรุ่นเลยนะครับ เวลาลูกค้า ขึ้นมานั่งห้องโดยสารของเรานะครับ นี่ครับด้านข้างประตูนะครับ ที่วางขวดนมขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ วางได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะโอเคเอามาวางแล้วนะครับขวดเป๊ปซี่เป๊ปซี่นะครับ วางตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็การปรับกระจกกระจกนะครับ ปรับกระจกขึ้นลง ปรับองศากระจกนะครับ ดูตรงนี้ได้ครับ ใช้งานง่ายครับ แล้วเวลาคุณลูกค้าขึ้นรถนะครับเนี่ยมีจะมีที่จับตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ขึ้นง่ายเลยทีเดียวนะครับ รถของเขาถามว่าสูงไหมก็ประมาณนึงนะเนี่ยเอาลองแพนมาดูยาวๆนะครับ โอ้โห ก็คือถ้ามีที่จับขึ้นมาก็คือสามารถช่วยได้เยอะเลย นี่นะคะภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีคำปักคำว่า Wildtrak อยู่นะครับ ดิ้นได้สีเหลืองเด่นเป็นสง่านะฮะ เห็นไหมครับเวลาโอเปิดไฟ แอล อี ดี นี่สว่างทั้งคันเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ wireless charger นะครับ ตรงนี้ ลูกคุณลูกค้าสามารถใช้แบตตรงนี้ได้เลยนะครับผม สวยงามครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ จะมีการปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ปรับหมวดได้นะครับ two high four high four low นะฮะ ที่วางแก้วนะครับ วางเอกลักษณ์เป็นพิเศษให้เลยนะครับผมเบรกไฟฟ้าใช้ดีมากนะคุณลูกค้าเอาย้ำเลยนะฮะเวลารถติดเนี่ยคุณลูกค้าเข้าเกียร์ D เดินหน้าอยู่ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องมานั่งคอยสับเกียร์เนาะเดี๋ยวเกียร์ P เดี๋ยวเกียร์ D เนาะเวลารถติดเราสามารถใช้ระบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายเลยทีเดียว โอ้โหนี่ครับ การปลดมากับการขับขี่ครับ ระบบ traction control นะครับ จะเปิดจะปิดนะครับโอแนะนำให้เปิดไว้นะครับ โอเค เพื่อป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ระบบพวกเซนเซอร์ parking ต่างๆนะครับ สามารถเปิดหรือปิดตรงนี้ได้ครับโหมดการขับขี่ตรงนี้ตั้งได้นะครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะครับ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ระบบพวงมาลัยของเขานะครับ เป็น multifunction แล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ เห็นเด่นเป็นสว่างเลยครับนี่โอเปิดระบบไฟให้ดูนะครับ มีโลโก้ฟอร์ดเด้งขึ้นมาเลยมันจะเป็นนะครับระบบนะครับ มาเต็มครับ cruise control limit ความเร็วนะครับกะระยะตามรถคันหน้านะครับ lane keeping นะครับ สั่งงานด้วยเสียงตรงนี้สามารถใช้ได้หมดนะครับผม นี่แล้วก็ตั้งหมวดตั้งเมนูการขับขี่ครับนี่ตรงนี้ได้ครับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าสิ่งที่โอรีวิวไปอยู่ที่ความชอบครับ ลูกค้า แต่รุ่นนี้มันน่าใช้เพราะหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ราคาเหมาะสมครับขับสี่ได้ขนาดนี้ลูกค้าหาขับสี่กระบะเนี่ยไม่ได้อย่างนี้ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เกจวัดน้ำมันนะครับนี่ครับ โอลองแพนให้ดูเนาะนี่ครับเกจวัดน้ำมันตรงนี้นะฮะนี่นิ้วโอชีดู ดูง่ายนะ บางลูกค้าบางเคสที่ขยับรุ่นมาหน่อยอยู่ที่ความชอบแล้วกันโนเกินอย่างนี้ครับแต่ก็ถามโอส่วนตัวเนี่ยโอชอบแบบนี้มากกว่าแต่มันเห็นง่ายครับฝั่งขวามือ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับตรงกลางเลย แล้วมันก็จะมีเกจหลาย ๆ อย่างบอกครับ อยู่ที่ความชอบโอเกิดอย่างนี้ครับ อย่างที่เราต้องการใช้นะครับ เราใช้แบบไหนเราสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นได้เลย นี่ครับอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ โอจะบอกว่าเป็นอัตโนมัติแล้วนะนี่ครับโอซูมให้ดูนะฮะนี่ จริงๆมันเป็น auto นะครับ คุณลูกค้าข้อดีของมันนะครับ เวลาคุณลูกค้าฝนตกฝนตกนี่โอออกมาดูข้างนอกนิดนึงครับโอ้โหคุณลูกค้าจะได้เห็นภาพนะครับ เรียวๆเลยนะฮะนี่ครับโอแพนมาดูข้างนอกนะครับที่ปัดน้ำฝนของเรานี่ครับเวลาลูกค้าฝนตกแรงหรือว่าตกเบาๆเนี่ยมันสามารถทำงาน auto ได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ขับอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องมานั่งคอยมาปรับที่ปัดน้ำฝนให้มันวุ่นวายนะครับ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะโอบอกได้เลยนะฮะผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้นะครับหล่อๆไปเลยนะครับ วันนี้นะ โอพามาด่วนพิเศษสุดๆนะครับ รถที่ฟอร์ดพระประแดงเรานะครับ มีพร้อมส่งมอบนะครับ โอบอกได้เลยนะฮะจับโปรหนักๆคือด่วนแน่นอนครับ ส่วนลดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปเลยนะครับ หรือจะดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ ปีนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ เราสามารถจัดการให้ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ โอแพนมาให้ดูนี่ครับหล่อไหมโอ้โห เหมาะนะครับเหมาะสำหรับลูกค้านะครับเนี่ยยิ่งจากช่องโอเดี๋ยวโอพิเศษให้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแนะนำนะครับแนะนำมาซื้อคันนี้นะครับก็ได้พิเศษค่าแนะนำห้าพันนะครับ หรือว่าลูกค้าจัดเองนะครับโอบอกไปนะส่วนลดดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดได้หมดนะครับผม ทางช่องของที่โอรีวิวเนี่ย Ford by โอรีวิวนะครับจัดโปรพิเศษให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับขอเพียงแค่เปิดใจทักมาครับโอดูแลเป็นพิเศษให้แน่นอนนะครับหลังการขายไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวดูแลเป็นพิเศษให้แน่นอนนะครับผม ครับอยากได้คันนี้เด็ดดวงๆนะครับต้องรีบทักมานะครับลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code O ได้นะครับตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ติดต่อที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่งนะครับนะเพื่อที่จะเป็นเจ้าของเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับตัว DBL WILDTRAK ขับสี่นะครับผม รีบทักมานะครับมีจำนวนจำกัดนะอย่าหมดก่อนนะครับรู้แค่นี้นะบอกได้เลยครับ อืมอืม ทำไปชั้นหนึ่ง